ไพ่หมายเลขหก The Lovers การพบกันใต้แสงสวรรค์ณสวนศักดิ์สิทธิ์ที่เต็มไปด้วยต้นไม้ เขียวชอุ่ม ชาย และหญิงยืน หันหน้าหากันเหนือศีรษะ มีเทวทูตแห่งแสงส่องลงมา พวกเขาคือคู่รักที่ถูกโชคชะตานำพาให้พบกัน การเดินทางของโอไรออนชายหนุ่มชื่อโอไรออนมาถึงสวนแห่งนี้ เขาเต็มไปด้วยคำถามเกี่ยวกับความรัก การงานและการเงิน เขาเชื่อว่าการพบ The Lovers จะช่วยชี้ทางให้เขา ความรักและการเลือกเทวทูตกล่าวกับโอไรออนว่า ความรักไม่ใช่เพียงแรงดึงดูด แต่คือการเลือกที่จะเดินร่วมกัน เจ้าต้องเลือกด้วยหัวใจและความรับผิดชอบ บททดสอบหัวใจโอไรออน พบว่ามีหญิงสาวสองคนที่รักเขา แต่เขาต้องเลือกเพียงหนึ่งเทวทูตเตือนว่า การเลือกคนรักไม่ใช่การเลือกเพื่อเจ้าคนเดียว แต่ต้องคิดถึงการเติบโตไปด้วยกัน การงานและการตัดสินใจเทวทูตกล่าวต่อว่า ในงานเจ้าจะพบทางเลือกสองทางหนึ่งคือสิ่งที่เจ้ารักสองคือสิ่งที่ให้ความมั่นคงเจ้าต้องตัดสินใจว่าจะเลือกเส้นทางใด ความท้าทายของการงานโอไรออนรู้สึกสับสน เขาอยากทำสิ่งที่รัก แต่กลัวว่าจะไม่มั่นคงเทวทูตจึงบอกว่าหากหัวใจและเหตุผลสอดคล้องกัน เจ้าเลือกสิ่งใดก็จะนำไปสู่ความสำเร็จ การเงินและความสมดุล The Lovers ชี้ให้โอไรออนเห็นตาชั่งสีทอง และกล่าวว่าการเงินก็เหมือนความรักต้องมีความสมดุลอย่าทุ่มสุดทางไปด้านใดด้านหนึ่ง ทั้งเก็บและใช้ต้องเดินควบคู่ บททดสอบแห่งการเงินโอไรออนได้รับข้อเสนอให้ลงทุนเสี่ยงสูงที่อาจได้กำไรเร็ว เทวทูตเตือนว่าบางครั้งสิ่งที่ล่อตาไม่ได้หมายถึงสิ่งที่คงอยู่ยั่งยืน ทางเลือกใหม่ที่มั่นคง เมื่อโอไรออนเลือกด้วยหัวใจและเหตุผลที่สมดุล เขาพบคนรักที่แท้จริง งานที่มั่นคงและเติมเต็ม และการเงินที่งอกงามอย่างพอดี ข้อคิดจากไพ่หมายเลขหกเทวทูต กล่าวปิดท้ายว่า ไพ่หมายเลขหกสอนเราว่า ความรักคือการเลือกอย่างมีความรับผิดชอบ การงานคือการตัดสินใจด้วยหัวใจและเหตุผล และการเงินคือการรักษาสมดุล สิ่งที่เลือกในวันนี้จะกลายเป็นรากฐานชีวิตในวันหน้า